สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ ท้องทุ่งนานะฮะ อีสาน ตอนใต้ ครับสวน ป่าสวนที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ่อ ปลากันนะครับ มีวัว มีวัวมีควาย เยอะแยะ สวนนี้เป็นสวนแห่งที่2ของนาวุฒินะฮะสวนป่าโภคมณีสาขา2เราจะมาดูว่า ในบ่อปลาเขามีอะไรบ้าง มีปลาอะไรบ้าง นะ เจ้าของเขาบอกว่า ปลาเยอะ นะ เราก็เลยอยากมาดูกัน นี่นะครับบ่อปลา บ่อที่2สาขา2นะฮะ